สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้แสงทองส่องทางนะครับก็อยู่ท่ามกลางเดือนหงายนะพี่น้องอยู่ท่ามกลางเดือนหงายนั่นเองนะครับก็ช่วงนี้นะครับพี่น้องอากาศก็กลางคืนก็อาจจะเย็นเนาะต่างจังหวัดก็คงจะเย็นพอได้นะครับแต่กลางวันนั้น ร้อนนะพี่น้อง ร้อนมากๆเลยทีเดียวแดดนะครับอย่างที่ท่านเห็นอยู่วันนี้แสงทองส่องทางนะครับใช้เวลาว่างเนาะมาพูดคุยกันแล้วก็ตอบคำถามพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่ติดต่อสอบถามมาในเรื่องเหรียญ10 บาท วันนี้นะครับเราไปที่ปีพศแรกก่อนนะครับที่พี่น้องสอบถามมาว่าแบบนี้เหรียญปีพศนี้มันมีราคาหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าแบบไหนที่มีราคานะครับและก็แบบไหนที่แสงทองส่องทางเองหรือว่าอาจจะมี ช่องหลายๆช่องนะครับหลายๆท่านนั้นมีความต้องการเนาะ เรามาพูดคุยฝากนะครับพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปพูดคุยนะครับเรื่องเหรียญกษาปณ์ไทย ของรัชกาลที่ 9 วันนี้ก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นนะครับที่เป็นรูปกระดิ่งนะครับเวลาเรากดติดตามแล้วมันจะขึ้นรูปกระดิ่งเนาะแล้วก็เลือกกระดิ่งสั่นนะครับเพื่อเปิดรับข้อมูลใหม่ๆจากทางช่องของเรานั่นเองนะครับเวลาคลิปใหม่ๆลงพี่น้องก็จะได้รับการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับไม่ได้เสียสตุ้งสตังอะไรนะครับพี่น้อง ส่วน ช่องทางการติดต่อนะครับช่องทางการติดต่อแสงทองสองทางเอาลงไว้ให้ใน ประชาสัมพันธ์ในคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอนะครับส่วน เหรียญปีพศใดนะครับเหรียญชนิดราคาไหนที่มีความต้องการก็ให้พี่น้องรับข้อมูลกันได้ในคลิปวิดีโอนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับที่แสงทองสองทางเคยแจ้งไปในหลายๆคลิปแต่ก็มีพี่น้องหลายๆคนนะครับที่ติดต่อสอบถามมาขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยแสงทองนะครับพี่น้องก็ต้องขอบอกณตรงนี้เลยนะครับว่าเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับแสงทองสองทางขอสงวนสิทธิ์นะครับเรื่องการโทรศัพท์เนาะเพราะว่าแสงทองสองทางก็ต้องทำงานนะครับ ก็คงจะไม่มีเวลาที่จะ รับโทรศัพท์นะครับและก็ต้องการพักผ่อนด้วยถ้าเกิดว่าแสงทองสองทางเอาเบอร์โทรศัพท์ลงในสื่อออนไลน์ก็คงจะไม่ได้หลับได้นอนนะครับพี่น้องหวังว่าพี่น้องคงจะเห็นอกเห็นใจและก็เข้าใจแสงทองสองทางนะครับ พร้อมแล้วเราไปที่เหรียญแรกก่อนนะครับก็คือ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า หรือพระเครื่องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปใหม่ๆที่แสงทองสองทางมีการประกาศรับออกไปบางรุ่นบางอย่างบางเหรียญ บางปีพศอาจจะมีความต้องการใน จำนวนจำกัดท่านกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านใดที่มีเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนที่มีสภาพ สวยๆว่ามีลวดลายต่างๆที่สวยงาม น่าเก็บสะสมนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อเรามา สำหรับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนที่ผลิตตั้งแต่รัชกาลที่ 3 เป็นต้นมาจนถึงรัชกาลที่ 9 ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เป็นปกติ หรือว่าเหรียญที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิต หรือธนบัตรพระเครื่องต่างๆ เรายินดีพิจารณาสำหรับเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม ให้ในราคาที่สูง สำหรับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามและ ที่อยู่ติดต่อสำหรับเหรียญ ของเรา เหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2537นะพี่น้องซึ่งแสงทองสองทางก็มีเปิดรับนะครับสำหรับปีพศ 2537 เนาะถึงแม้ว่าแสงทองจะทำคลิปออกไปในหลายๆคลิปนะครับก็มีพี่น้องหลายๆคนก็รับข้อมูลกันอย่างไม่ถ้วนทั่วนะครับก็ฝากด้วยนะครับรับข้อมูลก็ขอให้รับให้ละเอียดด้วยนะครับว่าเรามีความต้องการอย่างไรช่องอื่นเขามีความต้องการอย่างไรนะครับก็รับข้อมูลให้ละเอียดก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไรนะครับพี่น้อง ก็การเก็บสะสมมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถ้าเราเก็บ ในลักษณะ ที่มันจะมีราคาในโอกาสข้างหน้านะครับพี่น้องเอาละนะครับจะเก็บแบบไหนเก็บออมหรือว่าเก็บ ใช้ในการเก็งกำไรก็ดีนะครับแบบไหนมันก็ดีเหมือนกันหมดเราไปที่เหรียญปีพศ 2537 ก่อนนะครับปี 37 นะพี่น้องปี 37 นั้น เป็นเหรียญกษาปณ์โลหะ2สีเนาะเหมือนกันนะครับเหรียญชนิดราคา10 บาทเหมือนกันเหรียญ10 บาทเนี้ยนะครับอย่างที่แสงทองสองทางบอกว่าเหรียญ10 บาทที่มีราคาประเมินตั้งแต่ ต่ำกว่า500 บาทลงมานะครับนอกเหนือจากปีพศ 2553 นะครับ ลงมานะครับ ส่วนการซื้อขายนั้นก็เป็นเพียงแค่บางปีพศนะครับที่เป็นปกติ นะพี่น้องที่เป็นปกติเป็นเพียงแค่บางปีพศแต่บางปีพศก็มีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญอันนี้นะครับพี่น้องส่วนปี 37 นะครับปี 37 นี้ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานและเป็นเหรียญปกตินะครับก็มีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญเช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหรียญ UNC เนี่ยเขาประเมินเพียงแค่100 บาทเท่านั้นเองนะครับ100 บาทเท่านั้นเอง ส่วน ที่แสงทองสองทางเปิดรับนะครับอย่างตัวอย่างที่ขึ้นไว้ให้นะครับตัวอย่างที่ขึ้นไว้ให้ก็คือเหรียญ ที่มีการปั๊มเบี้ยวปั๊มเบอร์นะครับเหรียญ error coin ต่างๆนั่นเองนะครับสำหรับเหรียญที่ราคาต่ำนะครับที่ผ่านการใช้งานว่ารับไหมก็รับนะครับรับเหมือนกันแต่ขอให้มีความพิเศษอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับส่วนราคาจะสูงหรือจะต่ำขึ้นอยู่กับความพิเศษของแต่ละเหรียญนะพี่น้อง ขึ้นอยู่กับความพิเศษของแต่ละเหรียญซึ่งปีพศ 2537 นะครับเขาผลิตออกมาเพียงแค่ 150 ล้านโอ้โหเพียงแค่เนาะพี่น้อง เมื่อเทียบกับประชากรไทยเราแล้วถือว่าเยอะพอได้นะครับ150,598,831 เหรียญนะครับนั่นคือยอดการผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะพี่น้องเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับปีพ.ศ. 2537 ดังนั้นนะครับอะไรก็ช่างที่มีการผลิต ที่เยอะนะครับจำนวนที่เยอะไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์ก็ดีพระเครื่องก็ดีหรือว่าสิ่งของอะไรต่างๆก็ดีนะครับเวลาเราผลิตออกมาจำนวนที่เยอะโอกาสที่มันจะพลาดนะครับโอกาสที่มันจะพลาดเนี่ยมีเยอะเช่นเดียวกันนะครับดังเช่นเหรียญก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเหรียญ10 บาทเนี่ยโอกาสพลาดเยอะเพราะอะไรนะครับจะแตกต่างกับเหรียญ1 บาทเหรียญ5 บาท นะพี่น้องเพราะว่าเขาปั๊มเป็น เนื้อ2ชิ้นนั่นเองนะครับก็จะมีพี่น้องก็จะเห็นว่าเป็นสีทองกับสีเงินนะครับโอกาสที่มันจะพลาดประกบกันพลาดนั้นมีเยอะนะครับ ส่วนราคานะครับราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าอย่างตัวอย่างที่ท่านกำลังเห็นอยู่นะครับปี37เนี่ยราคาที่แสงทองส่องทางให้ก็มีตั้งแต่400 500 800 1,000 2,000 3,000 บาทนะพี่น้อง ราคาขึ้นอยู่กับความพิเศษนะครับ วันนี้ ซึ่งปี37เนี่ย นะครับที่แสงทองส่องทางรับสูงสุดอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับโดยที่เป็นลักษณะเหรียญไส้แตกหรือว่าปั๊มเคลื่อนต่างๆนั่นเองส่วนเหรียญเป็นเนื้อเกินนะครับพี่น้องเนื้อเกินก็ จะขอคัดเลือกหน่อยเพราะว่าเนื้อเกินเนี่ยจะมีเยอะมากๆนะครับโอ้โหเดือนหงายนะพี่น้องเดือนหงาย อากาศกำลังดีเลยเดือนหงายนะพี่น้องหูหงายมากนะครับ ซึ่งปี37นะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเหรียญที่ผิดปกติลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราหยิบจ่ายใช้สอยเนี่ยถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยจะไม่รู้เลยนะครับจะไม่รู้เลยว่ามันผิดปกตินะครับ เราก็หยิบขึ้นมาก็ดูสักหน่อยหนึ่งนะครับไม่เฉพาะเหรียญปี37นะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนาะความสวยงามนะครับขอเน้นเรื่องความสวยงามนะครับในลักษณะเหรียญต่างๆ เนาะลวดลายต่างๆขอให้ลวดลายมันสวยงามน่าเก็บสะสมนะครับแสงทองส่องทางก็ยินดีให้ในราคาที่สวยงามนะครับมากกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าตัวเช่นเดียวกันนั่นคือสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2537นะครับส่วนเหรียญปีพ.ศ.อื่นเราไปรับในคลิป ต่อๆไปนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะพี่น้องและที่สำคัญเลยก็คือกระดิ่งสั่นนะครับใครมีปี37ลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามแสงทองส่องทางมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นให้ในต้นคลิปนะครับ ลองดูนะครับพี่น้องลองดูเช็คดูเพราะว่าเหรียญปีพศนี้แสงทองส่องทางเจอมากที่สุดนะครับและก็รับมามากที่สุดตอนนี้ปี37นี่มากกว่า100เหรียญเช่นเดียวกันนะครับที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มากกว่า100เหรียญ นะครับก็ส่วนใหญ่แล้วราคาที่รับนี่อยู่ราวๆประมาณไม่ต่ำกว่า500บาทนะครับไม่ต่ำกว่าเลยนะครับ ไม่ต่ำกว่า500บาทแต่สูงสุดอยู่ราวๆประมาณ 3,500 บาทนะครับพี่น้องฝากด้วยนะครับใครมีเหรียญลักษณะแบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามแสงทองส่องทางมาได้ถ่ายรูปชัดๆแล้วก็ส่งมาทาง เส้นทางที่ลงเอาไว้ให้นะครับ ช่องทางที่ลงเอาไว้ให้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ